อืมมีบนหัวซ้าย
มีคนโดดไหมอ่ะ
ข้างบนซ้ายคนหนึ่งเห็นคนหนึ่ง
โอเค
ล่อนอยู่ข้างบน
มันมาแค่ตัวเดียวเหรอ หลุดจากไหนนี่
ไม่โดนเลย
อยู่ตรงไหนนะครับ ตรงไหนนะ
ลงตึกห้าครับลงตึกห้า
จิ๊กซอว์บอลใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
วิ่งไปเนี่ยไม่รู้ใครยิงใครเนี่ย
อ่าเห็นอยู่บ้านแดง
Marked a location.
บ้านแดงซ้ายสุด
Watch out!
น็อก
คุณปอกับคุณเพลอ้อมไปทาง นู้นได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ อ้าว
มัน มันยิงใครเหรอคะ
ยิง
ล็อก
บักกี้อ่ะ เหลือคนหนึ่งปะ
มีอีกตัวหนึ่งปะ
พอแล้วใช่ไหมอะ
เอ้ย
หรือว่าหมด
หมดเลยนะผมได้คิวเลย
อยู่บ้านนี้ค่ะ
โอเคครับ
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาบ้านแดงละ
ข้างนอกตายเลย
สวย ได้คิวหนึ่งเอ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งกำลังเข้าไป หน้าหนูหน้าหนู come on come on มาหาหน่อย
ไหนไหน
อยู่บ้านหนูอยู่บ้านหนู
เห็นละชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ชั้นแรกก็มี
อ้าว หายแล้ว
ไอ้เชี่ยเน็ต
เอ้ย เพื่อนครบก็ได้
อยู่ตรงประตูตรงประตู
สองตัวเลย
อันนี้ขึ้นใหม่นะ
อยู่ไกลนะ ไม่ได้ล็อกนะไม่ได้ล็อกนะ
สามตัวนะ
ไม่ได้ล็อกเด้อ
พี่บุษรีขับรถมานี่มานี่ขึ้นขึ้นขึ้น
ไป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 เล่นไปเล่นไปเล่น
ไปเล่นในทางเดียวกัน มีเน็ตมีเน็ตมาเน็ตมา
ขับไปเลยขับไปเลย
อยู่บ้านหลังนะมันถอยมันถอยมันถอย
บ้านนี้มีตัวนะ
Marked a location.
น็อกน็อก
ไป
ผมเดินผมเดิน
กำลังไป อยู่ในบ้านเหรอ
อยู่ในบ้านครับ ตายเลยตายเลย
อ่า
โอ้กระดังเด้อแล้วก็บนเขา
โอเคบนเขาเห็นละ โอ้โห
แต่หนูยิงกระดังก่อนนะพี่
โดนยิงล้อแตกเลย
ถ้าหนูไปช่วยมันบนเขาอ่ะ
บนเขาน็อกหนึ่ง
หนูกดกดดังอยู่ ทิมกระดังเลยค่ะ
บนเขาน็อกสอง เอาบนเขาก่อนไหม
เฮ้ย
มี มีกี่ตัว
ไม่รู้อ่ะน็อกสองแล้ว มาช่วยหน่อย
ได้ได้ในกระดังก็มีนะ
โกดังไว้ก่อนโกดังไว้ก่อน
ในกระดังมีอีกทางนึง แม่มันมันมองอยู่มันมองอยู่
เพื่อนเพื่อนอย่าเพื่อนเพื่อน
ไม่เห็นวะ นี่ไง มาคานมาให้เพื่อนจะชุบที่เดียวกันกับโกดัง
ไหน
อยู่ในโกดัง
น็อกอีกน็อกอีกโกดังน็อกอีก
สวย หายไปไหนอะ โกดังมีตัวเดียว อยู่ในปั๊มหรือเปล่า ไอ้ส่วนที่เหลือน่ะ
เหลือตัวเดียวนะตีนี้
ใช่ใช่ เบอร์หนึ่งมาอยู่โกดังอยู่ปั๊มเลยพี่
โอเคครับผมเดินอยู่ เดินตามอยู่
อยู่โกดังจริงด้วย
โอเคได้ยินละอยู่ปั๊มอยู่ปั๊ม บ้านปั๊มเลย ปีนขึ้นไป <laughs> หลังปั๊มหลังปั๊ม อยู่ข้างนอก ด้านหลัง
ใช่ใช่อยู่นั่นแหละ
ตายตายตาย
เออมันวิ่งไปหาแต่พี่เบอร์สี่วะมันไม่วิ่งมาหากูหน่อยอะ
<laughs> ตาย
อะไรอ่ะ
หลบอยู่ขอบวงนี่ ทางนี้
We are number one.
มันไปหาแต่พี่เบอร์สี่อะ มันจะวิ่งหาแต่พี่อะ มันโดนตีนั้นเจ็บแล้วเหมือนกัน เนี่ยมันจะได้เข้าใจความรู้สึกนะเกมเมื่อกี้เหมือนกัน โดนไอ้เนี่ยโดนแยงอะ
บ้านนี้มีเลย
Watch out!
มีคนมีคน
อ่ะ
บ้านนู้นบ้านนู้นยิงกันอยู่
Marked a location.
คุณปอ คุณปอลงแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะตกเขา
ไม่มี scope อีกแล้วนะ
อ้าว
ชีวิต
เอ๊ะให้มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว โอ้
ตรงบ้านมีนะตรงบ้านมีนะ
โหพี่เบอร์สี่ หนูโกรธนะ หนูโกรธนะแบบเนี้ย
ไปไปไป
บนบ้านมีนะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
Help!
เฮ้ย
เอาคุณปอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ข้างหลังยิง ข้างหลัง โอ้
อ๋อ
อันนี้หงุดหงิดของจริงเลย
ไม่เอารถมาคะหรือว่ารถมาตรงนี้แล้ว นะคุณปอ เจ็บปะเจ็บปะ
เจ็บเจ็บ
หนูก็เจ็บเหมือนกันพี่ไอ้เหี้ยนี่ผมจัด
มาอยู่บ้านนี้ก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ
ไม่เคยแล้วเราได้ป้าเทศได้
ผมไม่มีรถไปหาเพื่อน
มีมีข้างล่างข้างล่างข้างล่างมีรถอยู่
อ๋อโอเค โอเค
Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้วเบอร์สามเบอร์หนึ่งแล้ว มันจะวิ่งมาบิ๊กฟุตไหม ใช่ใช่วิ่งไปนู่นอ่ะ เริ่มมาทิมหนูสองตัว
เทียมยับยับ
มีคนมาหาหนู
Their vehicle is smoking!
โอ้โห
Watch out!
ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยอย่าปีนอย่าปีน อยู่หน้าหนูอยู่หน้าหนูมาดิ
ไม่ผมน็อกหมดแล้วนะเหลือคนเดียวนะ
เอาล้มหมดแล้วเหรอ
ใช่
โอเค กำเนิดนะ
โอเค
มาหนึ่งออกจากตรงนั้นนะคะ ออกออกอย่าบังอย่าบัง
เดี๋ยวผมออกไป
กระสุนเซก้าจะหมดวะ ขอบคุณครับ เฮ้ยอย่าซ้ำผมอย่าซ้ำเพื่อนผมดิ
อ่ะสวย
ตายซะไอสัตว์
เออ <laughs>
เฮ้ย
Awesome.
เพื่อนเอาเรื่องยังวะ เชิงตั้งนาน
ฝีมือหนุ่มมันกำลังมาแล้วพี่
สวย
มือหนูโคตรสั่นเลยพี่รู้ไหม
เออ <laughs>
มือสั่นมากเลยนะรู้ไหม เนี่ยตอนนี้ยังไม่หยุดสั่นเลยเนี่ย
มือมันขึ้นมือมันขึ้น
นี่ต้องไปเก็บแฮนด์
สั่นสู้สั่นสู้
อืม <laughs> พี่ยังไม่หยุดสั่นเลยตอน <laughs> ช่วยด้วย
เหลือในเมตายิงกันอยู่ น่าจะที่สุดท้ายแล้ว ห้าคน
บ้านซื้ออะ
อืม น่าจะใช่ครับ อ่า หมดจริงแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ตัวนั้น
น็อกหนึ่ง ตัวนู่นน็อก
สวยสวย
Marked a location.
โอเคกันละ มันข้ามมาหมดพี่
น็อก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  เหลือบ้านระเบียง
สวยพี่สวย มาโดนยิง
โอเคครับ
โอ้ ไม่เอากัน ระวังเน็ตนะพี่
มันไม่น่ามานะน่าจะชุบเพื่อน
ของ สวยครับ น่าจะตรงบันไดป่ะพี่
โอเคใช่ใช่ใช่ อ้าว
สวยครับ
ตายไฟผมเหรอ
เออ
We're the best.